ายบัวนะครับ ให้อยู่ในท่าตรง นะครับ การบันทึกภาพจะได้เห็นภาพด้วยความเรียบร้อยนะครับ
เพราะเรามีประเทศชาติ ศาสนา องค์กษัตริย์เชิญตามลำดับค่ะ ท่านผู้เป็นประธานในพิธีได้ประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายเครื่องราช
ข้าพระพุทธเจ้า นายชัยวัฒน์ จุนธีระพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในฐานะ ในการบังคับเมฆให้เกิดเป็นฝน จนเกิดเป็นโครงภาคของประเทศ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยทรงมีพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ตลอดเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำผู้เข้า ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชขอน้อมถวายความจงรักภักดีและขอตั้งปณิธาน น้อมด้วยความตั้งใจมั่นสืบไป เอกอนันต์แก่ปวงชนชาวไทยและนานาประเทศ ในโอกาส
มีขี้ด้วยนะแต่ไม่ได้ใส่แว่น <laughs> ต้องใส่แว่นอ่าน
ตำราฝนหลวงพระราชทาน สิ่งสำคัญ ที่เกษตรกรจะต้องรู้ พอถึงวัน
โอ้ ผมหมดเลย
เป็นนิมิตหมาย
ก่อนบิน ก่อนบินคุณต้องทำตัวอากาศก่อน
ใช่ เลี้ยงให้อ้วนแล้วโจมตีพี่
ใช่
เลี้ยงให้อ้วนแล้วโจมตี
ของผมบินห้าม
ดูดก้อนเมฆเข้ามาถึงจะเลี้ยงก้อนเมฆให้อ้วน แล้วโจมตีถล่มเลย
อย่าไปหวัง
คือ เรื่องปลูกต้นไม้ของเกษตรกรไม่ว่าจะ พืชไร่พืชสวน